โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน การตั้งค่า BlueStacks เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์จุดศูนย์จุดเจ็ดสองสองศูนย์ นะครับ เพราะว่ามันยังไงมันปรับมันปรับปุ่มไม่ได้เนาะ นี่นะครับ พอเรากดปรับปุ่มมันก็จะขึ้นแบบนี้เลย นี่นะครับ ผมก็จะมาสอนตั้งปุ่มนะครับ ก็อย่างแรกให้ทุกคนปิดเกมไปเลยนะครับ จะปิดแบบนี้ก็ได้นะครับ ปิดแบบกากบาทออกหรือก็ปิดก็ได้นะครับ แต่ผมชอบปิดแบบนี้มากกว่า นะครับ ก็ ให้ทุกคนไปหาโหลด BlueStacks เวอร์ชันอะไรมาก็ได้นะครับ เวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ แล้วให้ทุกคน โหลดมานะครับ ติดตั้งให้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็โหลดตัวเกมมาด้วยนะ ตัวเกม Free Fire ก็ให้คนเปิดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ พอทุกคนเข้ามาในเกมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้ทุกคนตั้งปุ่มนะ ตั้งปุ่มตามที่ตัวเองถนัดเลยนะครับ ตั้งปุ่มที่ตัวเองเล่นจนแบบชินเลยนะครับ ก็ ให้ทุกคนตั้งปุ่มให้เสร็จนะครับ พอทุกคนตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนกด เข้ามาที่การควบคุมนะครับ แล้วก็แก้ไข แล้วก็ทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับ มุมขวาบนนะ จะเป็นรูปไฟล์แล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นนะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดติ๊กเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ export export ไปตรงไหนก็ได้นะครับ ส่วนผมจะ export ไปที่หน้า desktop นะ ก็กดเข้าไปเลยปึ้ง นี่นะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับ ก็ให้มาดูก่อนนะครับ ว่ามีไฟล์ที่เราบันทึกไว้ไหม นี่นะครับ ของผมก็จะเป็นอันนี้ ถ้ามันขึ้นแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้ทุกคนปิด เกมไปเลยนะครับ ปิด BlueStacks ไปเลย แล้ว ให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่ This พี ซี นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Drive C นะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ Program Data นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีนะครับ ให้ทุกคนมาติ๊กตรงนี้นะคำว่า View นะครับ แล้วก็ มาติ๊กอันที่สามตรงนี้นะครับ ก็มันก็จะขึ้น Program Data ขึ้นมา แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย แล้วก็เราจะเจอคำว่า BlueStacks A อะไรสักอย่างนี่แหละครับ นี่ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วกดเข้าไปที่ Engine อันที่สองนะครับ แล้วก็ User Data นะครับ อันด้านล่างสุด แล้วก็ Input Mapper นะครับ แล้วก็ User File แล้วก็ให้ทุกคนลากไฟล์ตัวนี้นะครับ ลงมาเลยนะครับ ตอนแรกของทุกคนจะไม่มีไฟล์นี้นะครับ ก็ให้ทุกคนไปลากไฟล์ที่เราเพิ่ง Export มานะครับ ลงไปเลย พอลากเสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ลองเข้า BlueStacks ดู นี่นะครับ พอทุกคนเข้าเกมมาเสร็จแล้วให้ทุกคนติ๊กเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ ว่าเราปรับไว้ตรงไหนเนาะ เราปรับปุ่มที่เราเล่นปกติไว้ตรงไหน แล้วก็นี่ แล้วก็จะได้ปุ่มที่เราแบบชินเราถนัดเราเคยเล่นประจำนะครับมา ของผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนปลด limit เฟรมนะครับ จาก เก้าสิบ ให้มันขึ้น ร้อย เฟรมอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็แบบใครอยากแบบเออทำเฟรมเวอร์ๆไว้ให้แบบ คนอื่นดูให้เพื่อนๆดูนะครับ
Time to slice and dice.
ก็นี่นะครับ มาเปิดตรงนี้นะ นี่ นี่นะครับ เปิดอันนี้นะครับ แล้วก็เราก็
Time to slice and dice.
เอาไม่ใช่นี่ ผิดอันนะครับ <laughs> ก็ให้ปรับอันนี้นะครับ แสดงเอฟเฟกต์เมื่อแตะนะ ผิดอันนะครับ เมื่อกี้โทษที แล้วก็นี่นะครับ แล้วก็กดย้ำไปนะครับ เฟรมก็จะขึ้น สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ
Time to slice and dice. Time to slice and dice.
หรือไม่ก็ลากตรงนี้ลงมาก็ได้นะครับ นี่ แล้วก็จะขึ้นประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย เฟรมนะครับ มันเฟรมหลอกตานะครับ แต่ถ้าแบบเราไม่ได้แสดงเอฟเฟกต์เมื่อแตะอย่างเงี้ย เฟรมก็จะยืนพื้นประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะครับ คลิปหน้านะครับ ผม จะมาสอนปลด
Time to slice and dice.
limit เฟรมนะครับ ไว้เจอกันครับ